ทำไมทำหน้าเลิกลักเลิกลักเหมือนเจอผีอย่างนั้นน่ะ
ยิ่งกว่าเจอผีครับพอดีมีคนขโมยดวง ทำไมพูดแล้ว
มีอะไรให้ช่วย ก็บอกลุงได้นะ
ค่ะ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 ไม่มีไม่มีขอความช่วยเหลืออะไรจากลุงทั้งนั้นละค่ะคือใครจะอยู่ก็อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
โอ้ย
โอ๊ยเอ้า
น้องก้อย
อะไรล่ะ
ฉันน่ะนะไม่อยากไปเรียนคาบต่อไปเลยอะฉันเหนื่อยแล้วว่า
จริงอีการ์ดทำไมช่วงเนี้ยโรงเรียนเรามันไม่มีอะไรเมาเลยวะมันไม่ทำให้ฉันคันแบบฉันอยากไม่มีเลยอะ
มึงเนี่ยชอบจริงๆเลยนะฮะเรื่องชาวบ้านเนี่ยฮะ
โอ้โหมึงไม่ชอบมั้ง
อ้าวก็เริ่มก่อนไงกูเลยฟังไง
อ้าวก็มึงนั่นแหละเป็นคนชอบคาบข่าวมาเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยหรอ
เออแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเลยว่ะ
พวกแก
เฮ้ย
พวกแกโอ้ my god
เฮ้ย
อะไรอะ อะไร
ฉันไม่ได้จะเมา
อ้าวอีพานฟ้าประทานจริงๆคันปากมากเหมือนปากเยี่ยมมานาน
เออ ใช่
เออ
เมาเรื่องอะไรเมาเรื่องอะไร
กูสองคนเนี่ยกำลังแบบอยากรู้เรื่องชาวบ้านพอดีมีเรื่องก้าวบ้างปะ
ใช่
พักแล้วพูดก่อนค่ะ วันนี้ฉันมาเรื่องดวง
ฮะ
ดวง
ดวงอะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
แกเคยได้ยินที่เขาบอกว่ามีคนขโมยดวงปะ
เชี่ยกูเคยได้ยินนะเนี้ยเป็นข่าวดังด้วยอ่ะ
คือเอาโมยดวงเราไปเหรอ
ขโมยดวงเราไปอ่ะ
ฉันเพิ่งรู้มา
ว่า
ว่าพานโรงเราอะเป็นคนขโมยดวง
จริงปะเนี่ย
ลุงลุงพาลงที่อยู่กับเรามาตั้งนานแล้วนะ
กูว่าแล้วหน้าแกแปลกๆหน้าเหมือนคนโรคจิตเลยอะ
แต่ว่าแกดูใจดีนะเว้ย
โอ้
ดูใจดีแต่ดูสิแต่ขโมยดวงได้ยังไงเป็นคนใจดีอะคือทำให้แบบว่าคนอื่นตายใจแล้วคือแบบทีนี้พอสนิทสนิทมากๆปุ๊บก็ขโมยดวงเลยไง
ขโมยดวงค่ะ เราดวงดีเอาไปเลย
เอางี้เรื่องนี้เนี่ยขอไปกระจายข่าวก่อน
เออไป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 
คนอื่นจะได้ระวังตัว
ทุกคนต้องรู้ทุกคนต้องรู้ไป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  เฮ้ยมึง
ชิบหายแล้ว
เอาของเก็บล็อกเกอร์เนาะเอ๊ะของเราอยู่ไหนนะเดี๋ยวเราจะเอาไปเรียนกัน
เออ
หาอะไรกันเหรอ ให้ลุงช่วยหาให้ไหมล่ะ
เออเออ เออเออไม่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 ได้หาค่ะไม่ได้หาค่ะพอดีว่า คือหนูกำลังจะไปเรียนต่อกันแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อน ทำไมทำหน้าเลิกลักเลิกลักเหมือนเจอผีอย่างนั้นน่ะ
ยิ่งกว่าเจอผีครับพอดีมีคนขโมยดวง ทำไมพูดแล้ว
มีอะไรให้ช่วย ก็บอกลุงได้นะ
ค่ะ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 ไม่มีไม่มีขอความช่วยเหลืออะไรจากลุงทั้งนั้นละค่ะคือใครจะอยู่ก็อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ย เป็นอะไรเหรอ
ลุงก็จะหนีค่ะ
จะหนีทำไม
หนีลุงค่ะ
จะหนีลุงเรื่องอะไร
ลุงเป็นคนขโมยดวงใช่ไหมคะ
เฮ้ย นี่พวกหนูรู้กันหมดแล้วเหรอ
แสดงว่าเป็นเรื่องจริง
คนในโรงเรียนมีใครรู้บ้างเนี่ยฮะ
ลุง หมู
ไหนวะเฮ้ยหมู มันขึ้นมาอยู่นั่นได้ยังไงให้ตายเถอะ ชิบหาย แกจะป่านนี้ยังโดนหลอกอีกกู นี่มันรู้หมดแล้วเหรอเนี่ยว่าเราเป็นคนขโมยดวงโอ้ย นี่ มันแค่ไม่กี่ดวงเองนะไม่กี่ดวงเองนะมันรู้แล้วเหรอ โอ้ยปวดหลังเหลือเกินกูเหมือนมาครอบแก้ว เอาตรงนี้สักสองดวงแล้วกัน เออ เผื่อมันจะได้อีกสักหน่อย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า